วอลเลย์บอลสาวไทยเล่นสุดมัน ประทับใจแฟนๆ แต่สุดท้ายต้านไม่ไหว แพ้อิตาลีนัดแรก สองต่อสาม เซต การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรกที่เมืองอันตันยาประเทศตุรกี เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อันดับที่ สิบห้า ของโลก ลงสนามเกมแรกพบกับอิตาลีแชมป์เก่า อันดับที่ สอง ของโลก สถิติการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุด ทีมไทยชนะ หนึ่ง ครั้ง อิตาลีชนะ สี่ ครั้ง โดยผู้เล่นหลักลงสนามประกอบด้วย ทัดดาวนึกแจ้ง พิมพิชยาก๊กรัม อัชราพรคงยศ หัตถยาบำรุงสุข ชัชชุอรโมกศรี พรพันธ์เกิดปาด และปิยนุชแป้นน้อยกัปตันทีม ผลการแข่งขันสาวไทยแพ้อิตาลีไปอย่างสุดมัน สองต่อสาม เซต เสียงเชียร์กระหึ่มฮอลล์ที่ตุรกี โดยเซตแรกเกมเป็นไปอย่างสูสี สุดท้ายทีมสาวไทยตบทัชบล็อก ปิดเซตแรกไป ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ทีมไทยขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ เซต เซตที่สองทีมไทยพลาดเยอะ เป็นอิตาลีที่เอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ตามตีเสมอมาเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง เซต เซตที่สามลากไปจนถึงดิว และเป็นทีมสาวไทยเอาชนะไป ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด ขึ้นนำ สองหนึ่ง เซตที่สี่เป็นเซตที่สุดประทับใจ โดยอิตาลีทำเกมรุกได้อย่างเด็ดขาด ขึ้นนำ เจ็ดต่อสอง แต่สาวไทยไม่ยอม ทำแต้มกลับมา ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด แต่อิตาลีไม่ยอมลากจนถึงดิว สุดท้ายไทยนำ ยี่สิบหกต่อยี่สิบห้า อัชราพรมีอาการบาดเจ็บ จนท้ายเกมอิตาลีก็กลับพลิกมาชนะ สามสิบต่อยี่สิบแปด ตามตีเสมอเป็น สองต่อสอง เซต เซตห้า อิตาลีกลับมาเล่นด้วยความมั่นใจ ขึ้นนำ ห้าต่อหนึ่ง แม้สาวไทยจะขยับตามมา สิบเอ็ดต่อสิบสอง แต่อิตาลีก็รับเหนียวแน่นและเอาชนะไป สิบห้าต่อสิบเอ็ด จบเกมทีมวอลเลย์บอลสาวไทยแพ้อิตาลีไปอย่างน่าเสียดาย สองต่อสาม เซต หลังจบเกมเรามารับฟังความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ ว่ารู้สึกกันอย่างไรบ้างกับแมตช์นี้ โดยความคิดเห็นแรกกล่าวว่า ฉันมาจากโดมินิกัน ฉันรักทีมไทย พวกเธอน่ารักมากๆ และพวกเธอเล่นเร็วและสนุกมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า น่าเสียดายเซตที่สี่ ประเทศไทยน่าจะปิดเกมได้ เพราะอัชราพรได้รับบาดเจ็บ อิตาลีจึงมีเวลาหายใจและแก้ไขเกม แต่แค่นี้ก็ถือว่าสาวไทยเก่งมากๆแล้ว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า สาวไทยทำให้อิตาลีลำบากจริงๆ ทำให้สงสัยว่าอิตาลียังแข็งแกร่งอยู่หรือเปล่า แม้อิตาลีจะครองอันดับหนึ่งของยุโรป แต่เกมนี้สาวไทยก็ทำให้อิตาลีต้องลำบากมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แพ้ทีมอันดับสองของโลก และแชมป์เก่า วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ต้องเสียใจนะ นัดหน้าสู้ใหม่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้าอัชราพรไม่บาดเจ็บในเซตที่สี่ เชื่อว่าไทยจะเอาชนะอิตาลีได้ สามต่อหนึ่ง ทั้งสองทีมทำได้ดีมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เซตสี่เสียดายมาก ถ้าไทยไม่บาดเจ็บน่าจะชนะได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่แค่ทีม บี ของอิตาลี แต่พวกเขาก็สามารถเอาชนะทีมไทยได้ สามต่อสอง เซต แต่อิตาลีมีข้อผิดพลาดจนเกือบแพ้ คงเพราะไม่มีอิโกนู ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นเกมที่ดีของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แย่หน่อยนะทีมไทยที่ผู้เล่นคีย์แมนหลักได้รับบาดเจ็บ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทีมไทยเกือบจะทำได้ มันคงเป็นประเด็นใหญ่แน่ถ้าชนะอิตาลีได้ แต่แค่นี้ก็เก่งมากๆแล้ว ปัญหาคือผู้เล่นที่บาดเจ็บจะส่งผลต่อนัดต่อไปหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เซตที่สี่ของไทยผิดพลาดเยอะมาก น่าเสียดายจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะสู้กันได้อย่างสูสี แต่อิตาลีก็สมควรได้รับชัยชนะอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไม่เป็นไรทีมไทย เราจะอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้ ขอให้ยิ้มและเล่นต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็งของคุณ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ว้าว การพัฒนาครั้งใหญ่ของทีมวอลเลย์บอลไทย ขอชื่นชมพวกเธอ ตื่นเต้นรอที่จะได้ชมเกมถัดไป เรารู้ว่าอิตาลีเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ยินดีด้วย สุดยอด จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แฟนวอลเลย์บอลหลงรักสาวๆจากประเทศไทยอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเธอน่ารักมากและมีรอยยิ้มเสมอ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไทยเป็นทีมโปรดของผม พวกเธอเก่งมาก แม้จะเสียเปรียบรูปร่างแต่ไม่เคยยอมแพ้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เก็บเอาไปปรับปรุงแล้วพัฒนาขึ้นอีก คราวหน้าจะต้องสำเร็จ จากบราซิล ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ขอให้อัชราพรหายดีและลงเล่นนัดถัดไปได้ Go Go ทีมไทย เชียร์คุณเสมอ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไทยแข่งกับอิตาลีอันดับสองของโลกได้อย่างสมศักดิ์ศรี มันเจ๋งมาก ฉันภูมิใจในตัวพวกคุณ ตัวแทนหนึ่งเดียวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยแลนด์ ดินแดนแห่งรอยยิ้มและความสนุก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มหัศจรรย์ ทีมไทยทำได้ดีมาก จากเกาหลี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทั้งสองทีมไม่เหมือนเดิม อิตาลีทีมใหม่ก็โอเค แต่ปีที่แล้วพวกเขาเล่นแน่นอนกว่านี้ เกมนี้พวกเขาชนะ เพราะไทยทำผิดพลาดเยอะมาก หวังว่าทั้งสองทีมจะดีขึ้นอีก ยินดีด้วยกับอิตาลี ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า อิตาลีแข็งแกร่งเสมอ ส่วนสาวไทยเล่นได้ดีมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไทยเป็นทีมที่ผมชอบดู ทุกคนทุ่มสุดตัว ผมชอบพรพรรณมาก ช่วยพาผู้หญิงคนนี้ไปเล่นที่ตุรกี เธอฉลาดมาก ไหวพริบดี ปรับตัวไว อยากดูเธอเล่นลีกตุรกี อยากได้จริงๆ คนนี้น่าจะเป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวตุรกีนะครับ น่าจะชอบพรพรรณมากจริงๆ ชมไม่หยุดเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไทยแลนด์คือทีมโปรดของฉัน ขอให้ทุกคนโชคดีในปีนี้ จากไนโรบี เคนยา ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า Baby Monster แห่งอาเซียน ทีมแห่งความมหัศจรรย์ ทีมวอลเลย์บอลไทยเกือบทำให้แชมป์โลกร้องไห้แล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทีมไทยแข็งแกร่งมาก ยังไงฉันก็รักพวกเธอเสมอ สู้ต่อไปนะ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ทำได้ดีมากสำหรับทีมไทย แต่อย่าลืมว่าคู่ต่อสู้ของคุณไม่ใช่ทีม เอ ของอิตาลีด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม ไทยทำได้ดีในการยืดเวลาแข่งขันออกเป็น ห้า เซต ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า หลายคนแสดงความคิดเห็นว่านี่คือทีม B ทีม C ของอิตาลี ทีมไทยจะถูพื้นแน่ถ้าเจอทีม A แต่มันเป็นการตัดสินใจของโค้ช พวกเธอเป็นตัวแทนทีมชาติอิตาลี และโค้ชเลือกพวกเธอ เกมก็คือเกม และมันเป็นการเล่นที่ยุติธรรม เพื่อความสุขของคุณที่จะรับชม แทนที่จะด่าหรือบลัฟกัน มันทำให้พวกคุณดูงี่เง่า ฉันแนะนำให้ไปเตรียมพร้อมสำหรับเกมนัดถัดไปจะดีกว่า อย่ามัวแต่เก่งเป็นโค้ชคีย์บอร์ดเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยเล่นดีมาก วอลเลย์บอลคือสิ่งที่สวยงามของทุกคน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า อีโกนูของอิตาลีอยู่ที่ไหน ยินดีด้วยกับประเทศไทย พวกคุณน่าทึ่งมาก เกือบขโมยชัยชนะจากอิตาลีได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นห่วงอาการอัชราพรมาก ขอให้หายเจ็บไวๆ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไทยพลาดอีกแล้ว เกือบชนะ เสียดายมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า อิตาลีที่ไม่มีอีโกนูนั้นอ่อนแอมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไทยแลนด์คือปีศาจ จากโคลัมเบีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สาวไทยทำเต็มที่แล้ว ถึงจะเสียดายแต่ไม่ต้องเสียใจ ภูมิใจกับพวกเธอทุกคน เรารู้ว่าอิตาลีเป็นทีมที่แข็งแกร่ง ยินดีด้วยจากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีม ขอให้เบอร์ สิบแปด หายเร็วๆนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สนับสนุนสาวไทยจากซาริเย่เสมอ หวังว่าทุกคนจะโอเค สำหรับอัชราพรหายไวๆนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นเกมที่สนุก ทีมไทยทำได้ดี หวังว่าทีมเกาหลีจะไม่ประมาททีมไทย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ในการแข่งขันครั้งนี้ไทยเกือบเอาชนะแชมป์เก่า วี เอ็น แอล ได้ อย่างไรก็ตามเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมของทั้งสองทีม ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พวกเขาเล่นได้ดีเกินความคาดหมายในนัดแรก ฉันจะรอดูทีมไทยต่อไปในนัดหน้า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พิมพิชยาคือผู้หญิงในดวงใจของฉัน มีคนคลั่งรักแล้วหนึ่ง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันไม่ชอบโค้ชทีมชาติไทยเลย ฉันคิดว่าเขาแก้เกมไม่เก่ง แต่นักกีฬาเล่นดีมาก ผมว่าโค้ชเก่งนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยินดีด้วยอิตาลี ว้าว ตื่นเต้นมาก ฉันหายใจแทบไม่ออกระหว่างเกม ไทยเกือบชนะ สามต่อหนึ่ง เซต แต่โชคไม่เข้าข้าง อัชราพรเจ็บ ไปตัดสินเซตห้า แล้วไทยพลาดเองท้ายเกม แต่ยังไงก็แบ่งแต้มมาได้ ไม่เป็นไรนะสาวๆ สู้ต่อไป ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ประเทศไทยมีทีมวอลเลย์บอลหญิงที่ร่าเริงที่สุด มีเสน่ห์และมีความสุข ทุกคนน่ารัก และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ดีใจที่ได้เห็นทีมไทยเล่นด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขในทุกการแข่งขัน พวกเธอทำดีที่สุดแล้ว วันนี้คู่แข่งคืออิตาลี เป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเช่นไร ก็จะเชียร์และเป็นกำลังใจให้สาวไทยเสมอ สู้ๆไทยแลนด์ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติ หลังเกมการแข่งขันจบลง ขอให้รับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับโปรแกรมนัดที่สอง วอลเลย์บอลสาวไทยจะพบกับแคนาดา ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องด้วยนะครับ โดยการแปลใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ หากผิดพลาดประการใด แอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ